สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ถามว่าเดือนนี้มีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน อย่างที่ควรจะเป็นไหมก็คงต้องบอกว่ามีแน่นอนครับเพราะอย่างไรเสียดาวศุภเคราะห์ก็เหยียบเรือนอยู่ นะครับไม่ว่าในช่วงต้นเดือนก็ดีในช่วงปลายเดือนก็ดีนะครับดูโดดเด่น ที่ดู drop หน่อยก็คือในช่วงกลางเดือนนะครับชาวราศีเมถุนนี่จะดู drop นิดนึงฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็สิ่งดีๆยังไงก็ยังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอยู่แต่ก็ สาย dark side ก็คือสาย dark side นะครับฉะนั้นซอก็คงขอมาเปิดประเด็นในเรื่องของความวุ่นวายบางประการที่อาจจะเกิดขึ้นจากบุคคลรอบข้าง นะครับที่ทำให้เดือดเนื้อรำคาญใจก็คงต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับการที่จะผิดใจกับคนรอบข้างไม่ว่าเพื่อนร่วมงานไม่ว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือคนรู้จักนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นการกระทบกระทั่งอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ซ้อกลับไม่ได้มองว่าเกิดจากชาวราศีเมถุนเป็นเหตุนะเกิดจากความงี่เง่าของเพื่อนเรามากกว่า นะครับเพื่อนเราอาจจะงี่เง่าอาจจะใช้อารมณ์เช่นแบบมาฟึดฟัดใส่เรานะครับทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจเฉยๆก็ได้นะครับหรืออาจจะมาทำอะไรแบบ ฟึดฟัดใส่เราจนกระแทกกระแทกนู่นกระแทกนี่ใส่อารมณ์ใส่เราเนี่ย ฉะนั้นอดทนอดกลั้นนะครับเรื่องเล็กจะได้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะอ่ะก็จริงๆแล้ว ซอต้องบอกว่า นอกจากเรื่องนี้แล้ว ซอไม่เห็นเลยว่าชาวราศีเมถุนจะต้องกุ้มเรื่องอะไร ในเดือนกรกฎาคม บอกได้เลยนะฮะไม่เห็นว่าจะต้องกุ้มเรื่องอะไรเลยเพราะชาวราศีเมถุนมีดาวศุภเคราะห์เหยียบเรือนอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะมองในเรื่องของการเรียนการศึกษาเป็นนิสิตนักศึกษาอย่างไรก็ตามหรือจะเป็นชั้นเด็กเล็กและชั้นมัธยม นะครับซอก็มองว่าเฮ้ย ชาวราศีเมถุนเนี่ยมองในเรื่องของการเรียนการศึกษานี่มันเป็นคุณอยู่แล้ว แล้วหลายๆคนนะครับที่มองในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านขายรถขายบ้าน ก็ยังเป็นคุณแก่ชะตาทำไมถึงเป็นคุณแก่ชะตา เพราะว่า ดาวการเงินนั้นแข็งแรงครับ บอกได้เลยว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ดาวการเงินของชาวราศีเมถุนนะฮะชาวราศีเมถุนจะแข็งแรงค่อนข้างมากฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผลดีกับในทุกๆมิติของชาวราศีเมถุนเลยก็ว่าได้ นะครับรวมไปถึงนะครับตรงนี้นิดนึงนะ ถ้าจะมีอะไรที่ดู น้อยๆหน่อยสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย ก็คงอาจจะเป็นในเรื่องของลูกหลานนะครับนะก็คงอาจจะดูแลในเรื่องของสวัสดิภาพบางประการนะครับว่า เฮ้ยความดื้อความซุกความซนจะทำให้เขาเจ็บเนื้อเจ็บตัวไหมหรือบางทีเขาอาจจะ introvert นะครับแล้วก็อาจจะปลีกวิเวกมากหน่อยหรืออาจจะต้องไปเรียนที่อื่นไหมอะไรไหมไปทำงานที่อื่นไหมอาจจะห่างเหินห่างไกลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ มีตรงนั้นที่ดูน้อยๆนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องลูกเรื่องบุตรหลานนะเรื่องบุตรหลานแต่ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็แอบจะเป็นกังวลนิดนึงเนาะว่าความดื้อหรือความซุกซนของสัตว์เลี้ยงนั้นจะนำความเดือดเนื้อรำคาญใจบางประการหรือ นำปัญหาบางประการมาให้กับ เจ้าของ นะครับเช่นโทษทีนะแบบหมาของเราอาจจะดุเป็นนิดนึงนะฮะวิ่งไป สวบขาชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือแบบบางทีเราอาจจะเล่นกับแมวเนาะแมวอาจจะตะขบหรืออาจจะแบบไม่อยากเล่นกับเราอะไรเงี้ยหรือแบบหมาอาจจะแบบ ไม่สบายแมวไม่สบายอาจจะต้องเอาไป โรงพยาบาลสัตว์นะครับเอาไปแอดมิดก็เป็นไปได้ฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็ดูแลนิดนึงนะครับในเรื่องของบริวารและสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งอาจจะเน้นในเรื่องของบุตรหลานมากกว่านะครับเน้นในเรื่องของบุตรหลานทีนี้พอพูดได้ถึงคำว่าบริวารนะ ซ้อกลับมองว่าตัวนี้น่ากลัวกว่าในเรื่องของลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงอีกนะครับในเรื่องของบริวารมันเป็นช่วงข้าเก่าเมียรัก ร้อยวันพันปีไม่เคยทำให้ฉันเดือดเนื้อร้อนใจนะครับมารอบนี้ทำให้ฉันต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับจากบริวาร นะครับไม่ว่าการทำงานชุยๆหรือ การทำงานที่ไม่รับผิดชอบหรือแม้แต่จะไม่ซื่อสัตย์ นะครับเราก็เคยเห็นข่าวในโซเชียลมานักต่อนักแล้วนะฮะว่า ลูกจ้างคดโกงนะครับยกเขาขโมยของนะครับนี่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนฉะนั้นใครที่มีบริวารอยู่ดูแลในการกระทำและการทำงานของเขาให้ดีนะครับยิ่งใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็ยิ่งต้องระมัดระวังเลยว่าเฮ้ยลูกจ้างบริวารของเราเนี่ยจะคดโกงไหมจะเอาของในร้านไปขายไหมหรือจะจิกเงินในเก๊ะของเราไปหรือเปล่านะครับก็คงต้องดูดีๆนะจะมาบอกโอ้ยลูกจ้างอยู่กับฉันมา10 ปีแล้วไว้ใจได้บอกได้เลยไม่มีฮะนะฮะบอกได้เลยคนเรามันเดือดร้อนนะบางทีมันก็อาจจะทำอะไรแบบ สิ้นคิดได้ฉะนั้นก็คงต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของบริวาร ไปดูเรื่องดีๆดีกว่านะครับนอกจากในเรื่องของการเรียนการศึกษา เรื่องเงินเนี่ยซ้อบอกแล้วว่ามันจะดีตลอดทั้งปีและใครที่กำลังจะซื้อรถนะครับจะถูกใจแบบตรงปก ต้องบอกเลยนะฮะฉะนั้นใครที่จะซื้อรถนะครับรอใจเย็นๆใจร่มๆรอในช่วงปลายเดือนนะมันจะมีช่วงในจังหวะต้นเดือนไม่กี่วันนะแล้วก็ไปในช่วงปลายเดือนเลยนะครับก็คงต้องบอกว่า ชาวราศีเมถุนนะครับท่านใดที่จะซื้อรถนิดนึงนะครับถ้าเป็นต้นเดือนเลยหรือปลายเดือนเลยน่าจะน่าสนใจ นะครับซื้อรถซื้อบ้านนี่จะตรงปกตรงใจโอนนู่นโอนนี่ไม่โดนคดไม่โดนโกงไม่โดนเอารัดเอาเปรียบ นะครับได้รถที่ถูกใจได้บ้านที่ถูกใจได้คอนโดที่ พึงพอใจนะครับแล้วใครที่จะขายก็มีเหตุและมีผลด้วยเพราะว่าดาวมันบ่งบอกถึงการได้มาซึ่งเงินทอง นะครับซึ่งหลายๆคนนะครับยิ่งทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการท่องเที่ยวหรือในเรื่องของ Resident ในเรื่องของที่พักที่ทางหอพักอะไรอย่างเงี้ยปล่อยคอนโดเช่าอย่างเงี้ยนะครับบอกได้เลยนะฮะ เต็ม อพาร์ตเมนต์คุณเต็มคอนโดคุณเต็ม นะครับและได้ราคาด้วยฉะนั้นก็ถือว่าดีนะครับไหนว่าเอ้ยเงินทองก็จะไหลมาเทมาใช่ไหมมันจะโดดเด่นในช่วงปลายเดือนนะต้องบอกงี้นิดโทษทีโดดเด่นตลอดทั้งเดือนโดดเด่นตลอดทั้งเดือนนะครับแต่ที่น่าสนใจคือในช่วงปลายเดือน นะครับเพราะมันมีกำลังมาตลอดทั้งเดือนแต่ที่โดดเด่นคือปลายเดือนฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับท่านใดที่ทำธุรกิจพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นผลดีฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะเป็นผลดีด้วยใช่ไหมมนุษย์เงินเดือนก็จะได้กำไรได้เงินเดือนเพิ่มหรือไม่หรือได้ค่าจ้างเพิ่มหรือมีเอ็กตงเอ็กต้าหรือมีโอทงโอทีไหม มีโอกาสครับชาวราศีเมถุนเนี่ยมันจะมีความเหนื่อยความเครียดนะครับมันมีความเหนื่อยความเครียดฉะนั้นการทำมาหากินของชาวราศีเมถุนเนี่ยกินนี้ปูมาซะดีนะครับ แต่อย่างไรเสียมันจะต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะความเพียรพยายามในการทำมาหากินแล้วจะต้องเหน็ดเหนื่อยแน่นอนนะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนก็ทำใจไปแล้วกันนะครับในตรงส่วนของเรื่องการงานแต่เงินทองดูดีแน่นอนนะครับแต่ในความเหนื่อยนั้นมันคุ้มนะต้องบอกงี้ในความเหนื่อยมันคุ้มหมายว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณประสบความสำเร็จ ฉะนั้นคุณต้องยอมเหนื่อยยอมทุ่มเทยอมวิริยะอุตสาหะ แล้วไปดูในเรื่องของความรักความใคร่กันนิดนึงนะครับในเรื่องของความรักความใคร่ชาวราศีเมถุนนะครับซ้อกลับไม่ได้มองว่า มัน ชื่นมื่นทุกคนต้องบอกงี้นิดนึงนะหลายๆคนอาจจะย้อนแย้งเฮ้ยฉันร่อนการ์ดวิวาเดือนกรกฎานี้เลยนะจะไม่ชื่นมื่นได้ยังไง ฉันได้แต่งงานสักทีเป็นฝั่งเป็นฝาจะไม่ชื่นมื่นได้ยัง บอกว่าซ้อเห็นดาวดวงนั้นครับ ซ้อเห็นดาวดวงนั้นในเรื่องของการแต่งงานในเรื่องของความสุขสมหวังแต่บางสิ่งบางอย่างซ้อขอยืนยันในคำทำนายของซ้อว่ามีเกณฑ์ได้แต่งงานแต่ห้ามแต่งงาน ยืนยันคำนี้แล้วจะพูดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของคำว่าห้ามแต่งงานนี้คือไม่ได้ห้ามเลยนะแต่ก็คงต้องบอกว่าควรได้ฤกษ์งามยามดีในการสวมแหวน นะครับ ส่วนคุณจะไปจัดงานเลี้ยงในคืนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เพื่อจะให้แขกเหรื่อมากันเต็มเต็มงานก็เรื่องของคุณแต่ฤกษ์สวมแหวนนั้นเป็นฤกษ์ที่สำคัญมากๆนะครับควรได้ฤกษ์ที่ดีไม่นั้นคุณจะไปเร็วมาเร็วเคมเร็วขอให้โชคดี